สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดีท่านผู้ดูทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกระผมนะครับเพอร์ซิอุสนะครับจะมาแนะนำวิธีการลง mod แล้วก็วิธีการเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นะครับ Arma 3 ATZ นะครับ Altis Life Roleplay Thailand นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟ roleplay ที่ยังเปิดอยู่ในปี เปิดให้บริการอยู่ในปี 2023 นี้นะครับ ตอนนี้เดือน 5 และเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับฐานผู้เล่นก็อยู่ประมาณสัก 10 คน 20 คนประมาณนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่ on เยอะๆก็ประมาณช่วงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาเป็น tutorial ในการที่จะ เป็น how to แล้วกันนะครับ ในการที่จะสอนลงนะครับ mod ในการที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันดับแรกท่านต้องมีแอปพลิเคชัน นะครับ ไม่ใช่แอปพลิเคชันมันอยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเป็นโปรแกรมเนาะ โปรแกรมนะครับที่ท่านต้องมีเลยก็คือ Steam อันดับแรกนะครับ แล้วท่านก็ต้องมีตัวเกมแท้ที่เป็น Arma 3 ตัวเกมแท้นะครับ ไม่สามารถโหลดเถื่อนมาเล่นได้นะครับ ต้องเป็น Arma 3 ตัวเกมแท้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ราคาใน Steam น่าอยู่ประมาณสัก1,000กว่าบาทนะครับถ้าไม่ผิด นะครับ ต้องมีSteam นะครับ แล้วก็มีตัวเกม Arma 3 นะครับ แล้วก็ต้องมีDiscord นะครับ ซึ่งเอาไว้เพื่อที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารต่างๆกันนะครับ เพื่อที่จะรับฟังการประชาสัมพันธ์ของทางแอดมินนะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay ทั่วไปนะครับ สมัยก่อนที่เราเล่นกันนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ สร้าง role สร้าง story กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านติดตั้งตัวเกม Arma 3 ให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งแล้วลองเข้าไปเล่นสักทีหนึ่งก็ได้ครับ ลองกดเข้าไปให้ไปอยู่หน้า main menu สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับ มันจะสร้างไฟล์สร้างอะไรไว้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่านไปโหลด mod ที่ Steam Workshop นะครับ ให้ท่านเข้าที่ Steam เลยครับ เมื่อเข้าไปที่หน้า Steam แล้วนะครับ ให้ไปที่ตัวเกม Arma 3 นะครับ เสร็จปั๊บเข้าไปที่ Workshop นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเป็น Workshop นั่นแหละครับ มันเป็นคำทับศัพท์ นะครับ ไปที่ Workshop นะครับ ให้ search ตรงช่อง search box เนี่ยครับ ตรงค้นหา Arma 3เนี่ยนะครับ search ไปว่า A นะครับ ATZ นะครับ แล้วก็กดค้นหาไป นะครับ ATZ ก็เป็นมาแรกนะครับ ATZ City Thailand Roleplay นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ หน้านี้นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มสีเขียวนะครับ เขียนคำว่าสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็ให้กดสมัครเป็นสมาชิกไปนะครับ ตัว Steam จะทำการดาวน์โหลด mod ประมาณสัก 20 กิกนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณถ้าเน็ตท่านแรงก็ประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้แรงมากก็จะมาสัก ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เผื่อเวลาดูนะครับ โหลดไปไปกินข้าวรออะไรรอก็ได้ครับนะครับ เมื่อโหลด mod เสร็จแล้วนะครับ โหลด mod เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ เข้าเล่นนะครับ ก็คือวิธีการเข้าเล่นก็คือ1นะครับ เข้ามาที่นี่ครับ ตัวเกม Arma 3 หน้า Steam ตรงคลังนะครับ แล้วก็ Arma 3 นะครับ แล้วก็กดปุ่มเล่นนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเข้าเล่นนะครับ ก็มาที่คำว่า mod ก่อนครับ ถ้าเคยเล่น mod อื่นมาเนี่ยให้เอา mod อื่นออกก่อนนะครับ mod อื่นที่มีเอาออกให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ เกิดว่า Infixstar มันบางทีมันจับ mod ได้ มันจะไม่ให้เข้าเซิร์ฟนะครับ ก็ให้ติ๊ก mod เดียวก็คือ ATZ City อย่างนี้นะครับ ที่แรกมันจะไม่ได้ติ๊กนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ นะครับก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ติ๊กแล้วก็กด Play with mod ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะทำการเข้าไปที่ตัวเกมนะครับ มันก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปพบกันในตัวเกมครับผม นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า main menu แล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ไอคอน สังเกตที่มุมขวาบนนะครับ จะมีไอคอนรูปคนอยู่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงชื่อนะครับ ชื่อ หรือว่าถ้าเป็น user ก็กดเป็นคำว่า user นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็กดคำว่า new อะครับ new เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อตัวละครนะครับ ตรง player name นะครับ ตรงคำว่า face ก็สามารถเลือกใบหน้าของตัวละครเราได้นะครับ คือชื่อเนี่ยคือตั้งในครั้งเดียวแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นอกจากว่าจะแจ้งแอดมินในการเปลี่ยนชื่อนะครับ นะครับ ก็เลือกใบหน้านะครับ เลือก speaker ก็คือเสียงพูดของตัวละครได้นะครับ pitch ก็คือความทุ้มของเสียงนะครับ pitch นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กด apply นะครับ ตรงคำว่า unit ก็ จะเป็นไว้ดู UID นะครับ UID ของเรานะครับ ซึ่งเวลาทำในการ add slot หรือว่าอะไรก็ใช้ UID นะครับ ก็อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เมื่อได้แล้วก็กดเลือกตัวละครที่เราตั้งชื่อใหม่นะครับ อย่างอันแรกที่คือผมใช้อยู่แล้วนะครับ เป็นตำรวจอยู่นะครับ ก็คือมีคำนำหน้าชื่อแบบนี้ นะครับ เข้ามากด continue นะครับ นะครับ ใช้ตัวละครเดิมที่เราใช้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวละครใหม่แล้วก็เข้าไปเนี่ยเราจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่มีสล็อต นะครับ ไปที่ multiplayer นะครับ multiplayer นะครับ เสร็จแล้วไปที่ direct connect นะครับ address ก็คือใส่ IP นะครับ เดี๋ยว IP address ผมจะใส่ไปให้ที่ description คลิปนี้นะครับ ก็นี่ครับ play.atzcity.life นะครับ แล้วก็ port 2302 นะครับ พอกด connect ไปนะครับ จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์มาก็กดเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีสล็อตอยู่ 4 สล็อตหลักๆนะครับ มีสีฟ้า สีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ สีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าเป็นตำรวจนะครับ สีแดงก็เป็นทหารนะครับ สีเขียวก็เป็นแพทย์เป็นหมอนะครับ ซึ่งแล้วก็สีม่วงนะครับ ก็เป็น civilian หรือว่าประชาชนพลเมืองนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีสล็อตที่แอดมินเขา add ไว้ให้ฟ้าเขียว แดงเนี่ย เราจะไม่สามารถลงสล็อตได้นะครับ ก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาก็ให้เข้าไปที่สล็อตสีม่วงนะครับ civilian นะครับ เสร็จแล้วก็รอมันโหลดนะครับ ทุกครั้งที่มีการ restart server หรือว่ามีการลง mod ใหม่ หรือว่าแก้ไขอะไรภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะมีการ receiving mission file ทุกๆ ครั้งนะครับ ก็ขนาดประมาณสัก 100,000 กิโลบิตประมาณทุกครั้งนะครับ ก็ประมาณสัก100กว่าเมกแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็รอมันโหลดจนเสร็จนะครับ แป๊บเดียวครับ ถ้าเน็ตแรงก็แป๊บเดียว นะครับ ถ้าเป็น civilian เนี่ยทางซ้ายมุมซ้ายเนี่ยหรือว่าทางด้านซ้ายก็จะเป็นเมืองเดียวก็คือ ATZ City นะครับ Safe Zone ก็กดที่ ATZ City ไปนะครับแล้วก็กด Enter นะครับมันก็จะเกิด มานะครับเห็นหน้านี้มาไม่ต้องตกใจนะครับกดสีแดงไปเลยนะครับ Annular นะครับภาษาเยอรมันมั้งครับไม่แน่ใจ นะครับเสร็จแล้วถ้ากด Annular ไปมันจะจอดำอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็กด WASD ในการเดินก็ได้ครับ เดินแล้วมันก็จะหายจอดำนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีการปูพื้นฐานเพิ่มเติมให้นะครับในเรื่องของการซื้อของในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับในการสร้าง role ในการสร้าง story ร่วมกันนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับในขั้นตอนการเข้าเล่นขั้นตอนการ วิธีการนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่เคยเล่นก็พยายามหาเพื่อนดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองมาถามตำรวจก็ได้ครับหรือว่าถามแอดมินก็ได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมจะให้คำตอบอยู่แล้วนะครับ ขอเชิญร่วมเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับถ้าเรื่องเก่าคิดถึงเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ มาสร้างสังคมร่วมกันมาสร้างหาเพื่อนร่วมกัน ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ